มงคลชีวิตคู่ แอร์ควงไอซ์เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชขอประทานพร รับน้ำพระพุทธมนต์ แอร์ภัณฑิลาฟู่กลิ่นและไอซ์รัชสิทธิ์แฟนหนุ่มนอกวงการ ถือฤกษ์ดีวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้าเฝ้ากราบขอพรและรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ก่อนที่ทั้งคู่จะจูงมือเข้าประตูวิวาห์ในวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ โดยทั้งคู่ได้ถือเอาฤกษ์งามยามดีเข้าเฝ้ากราบขอประทานพร และรับน้ำพระพุทธมนต์จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อความเป็นสิริมงคลสูงสุดของชีวิตคู่ และประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา โดยมีพระสงฆ์ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ พร้อมกับได้ถวายภัตตาหารเช้า และถวายเครื่องสังฆทาน ณ พระวิหาร วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารภายในงาน บรรยากาศชื่นมื่นไปด้วยความรักความอบอุ่นของทั้งสองครอบครัว พร้อมด้วยญาติคนใกล้ชิดในครอบครัว ที่มาร่วมยินดีกับทั้งคู่ในวันสำคัญ ในการเริ่มต้นชีวิตคู่ร่วมกัน โดยว่าที่เจ้าสาวมาในลุคชุดไทยบรมพิมานประยุกต์ เป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งชื่อตามชื่อพระที่นั่งบรมพิมาน ซึ่งแอร์ได้ถือเอาโอกาสสำคัญอันเป็นมงคลในชีวิตนี้ ในการช่วยเลือกสีและแบบ ที่อยากให้มีความเป็นชุดไทย ในรายละเอียดที่พิเศษที่ไม่เคยใส่มาก่อนในชีวิต